แพนด้าเขาตายแล้วพอแล้ว พอเถอะ เอาจนได้ดู ไหนดูสิซูมสิ
พอแล้วลูกเขาจะไปแล้วลูกปล่อยเขาไปครับ
อืม โอ้โอ้ โอ้ย
โอ้ใจยากจังเลย
เนาะ คือถ้าแพนด้าอยู่ในอารมณ์นี้ใครไปขวางไม่ได้
ติดตามนะลูกนะ
ไม่สามารถจะช่วยชีวิตงูได้นะ ไม่สามารถจะช่วยชีวิตแพนด้าได้